อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับกับงาน เจแปะงานประกวดคอสเพลย์ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ประกวดชนะและก็ได้รางวัลกันทุกคนนะครับ อ่าส่วนทางนี้ก็ ความรู้สึกคือทุกอย่างเป็นไปด้วยดีราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแล้วก็อ่าการจัดการก็โอเคอยู่ ทีมงานพอทำได้ทุกอย่างราบรื่นดีมากนะฮะแล้วก็ ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีก็งานมิตปอน ที่สยามพารากอน ยังไงก็ ดูแลผู้ชายคอสเพลย์คนนี้ ผู้ชายช่างภาพคนนี้ด้วยนะครับเพราะ จากนี้ผม โดยระบุแล้วคือ โสดไม่มีพันธะอะไรกับคุณ คุณแยมแล้วนะฮะแล้วก็ ก็พยายามจะตัดความสัมพันธ์แบบ เด็ดขาดแน่นอนเพื่อไม่ให้มีปัญหาตามมาที่หลัง ก็ขอประกาศตรงนี้ว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคุณแยมที่ไม่ว่าเธอจะไปทำอะไรเธอจะไปพูดอะไร ก็ตามผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้นแล้วผมตัดขาดแน่นอน ยังไงก็ขอความกรุณาทุกท่านโปรด เห็นใจคนที่โดนทิ้งอย่างผมด้วย ว่ามันรู้สึกแย่แค่ไหนกว่าจะผ่านมันพ้นไปได้ ก็ โดยสรุปก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์กำลังใจแล้วก็ จากนี้ผมก็จะดำเนินชีวิตไปอีก ยาวๆ ก็ตอนนี้โสดแล้วนะ ใครอยากมาสมัครเป็น คู่ กับผมก็เชิญนะครับอยาก เจอคนที่ใช่ สำหรับคนที่คุณต้องการผมจริงๆ โอเคขอบคุณบ๊ายบาย รักทุกคนนะ